You bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
รู้แล้วว่าชอบรถยี่ห้อไหน แต่อย่าลืมเลือกโชว์รูม บริษัท เอ็มจี พระนคร จำกัด เพชรเกษม กม. 22 อ้อมน้อย ข้อเสนอดีที่สุด ดาวน์ต่ำที่สุด ผ่านง่ายที่สุด จัดง่าย ไม่ผ่านให้มาหาเรา มีรถทดลองขับถึงที่ ทำไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งมอบรถถึงที่ รัก MG ต้อง MG พระนคร จำกัด ความลำบากของคุณยกให้เรา สนใจติดต่อ 0824466325 หรือแอดไลน์มา
โอเค ไฟวิ่ง เต้นได้ <laughs> อีกรุ่นหนึ่ง ตู้ bluetooth ราคา 7,900 เขาสเปคของเขาอ่ะ บอกมาว่าใช้ดอก 6 นิ้ว HK
อืม
4 นิ้ว
อืม
แล้วก็ 2 นิ้ว HK นะ
อืม
แอมใช้ TB 21 ที่ชาร์จ 21 โวลต์ ผ้าหน้าลายตู้มาแชล หุยหิ้วใส่หนัง พร้อมหมุดทองไฟ LED เต้นตามจังหวะเพลง
อืม
พร้อมรีโมท
อืม อืม
โอเค
ทำไมถึงสร้างทำไมถึงสร้างมาเยอะจังพี่กรุงฮะ
ใบนี้ มันก็พอดีว่าทีมงาน MC
ขยันจัด
ขยัน ก็มันก็จะมาอย่างเงี้ย สเปคก็จะมาแบบราคาก็จะแตกต่างกันไป
อืม
ลดหลั่นกันไป
อืม
ใครอยากได้สเปคอะไรก็บอกมาได้
ขอลองทักเข้ามาเนาะ
ทักกันเข้ามาได้
อือฮะ
ก็เราก็นำเสนอควบคู่ไปกับเครื่องเสียงกลางแจ้งเนาะ
อืม
ก็ช่วงนี้ก็ให้ทีมงานเขาไปทำอ่ะ เรามาดูข้างหลังกันอึบชึบ
อืม
อันนี้จะหนักนิดหนึ่ง
อันนี้เราเสียบอะแดปเตอร์ไว้ก่อนเนาะพอดีไม่ได้ชาร์จไฟอืมนะฮะ
ตู้ก็ประมาณคืบหนึ่งเนาะ พอดีตลับเมตรไม่มีนะ
อืม อืม
แล้วก็ความกว้างของตู้ก็2 คืบ
อืม
แค่นั้นเอง
ก็ไปดูเอา
แล้วก็ความสูงของตู้ก็คืบกว่าๆก็สเปคก็โดยรวมก็ทั่วไป
อืม อืม
สเปคโดยรวมก็สามารถหิ้วได้นะแล้วก็อันนี้ก็ถือว่าขยับขึ้นมาจากตู้ใบเล็กๆของครั้งที่แล้ว
อ่าฮะ อืม
นะคะ ก็สามารถปรับเล่นได้ อันนี้ไฟ
อืม อันนี้ไฟตามเสียง
รีโมทมีให้
เนี่ย
สายชาร์จมีให้
มีจากได้สีส้มอย่างเดียวก็ได้สีเหลืองสี เขียวสีแดงสีน้ำเงินสีขาวก็แล้วแต่ แล้วก็ถ้าเกิดไม่ใช้เลยก็ปิดได้นะก็
อ่า ใช่
ถือว่าก็ใช้ได้เป็นโคมไฟได้โคมไฟราคา 7,900
ก็ทักทายกันเข้ามาก็ของจริงๆก็คือมีแบรนด์
เนาะ อ่าฮะ
MC
อ๋อ
ตอนนี้กำลังสกรีนอยู่
อ่าฮะ
รออยู่ก็คือแบรนด์
อืม
MC Sound นะคะ
อืม
ก็เดี๋ยวตรงนี้ก็อาจจะเป็นโลโก้ของ MC Sound เหมือนกัน
อืมเนี่ยนะ
ก็ใช่
อืม
ก็ไหนๆก็ทำแล้วก็ไปให้สุด
อืม
ที่ความพอใจ
อืม จัดเต็มดีจริงๆเนาะ
ไปให้สุดหยุดที่ความพอใจ
อันนี้มันเป็นหนังป่ะมันเป็นหนังใช่ไหม
มันเป็นหนัง
เป็นหนังฮะ
ลาย
เออ
อะไรนะเขาเรียกอันเนี้ย
ไม่รู้ว่าไม่ต้องพูดหรอก
<laughs> ไม่รู้เพราะว่าลายมันเยอะมาก
แล้วแต่ เออ
ลายมันเยอะมาก
แล้วนี่มันหมดยังพี่กุง ไอ้คำว่าหมดเนี่ยมันคือแบบอะมัน
แบบก็ประมาณนี้แหละ
อ๋อมันก็จะ
แต่ว่าหมายถึงว่าอุปกรณ์
อืม
ของดอกลำโพงกับแอมพวกเนี้ยมันก็ราคาลดหลั่นกันไป
อืม อืม เนาะ ก็ดีนะก็แล้วแต่แล้วกันเนาะ
ก็ใครพอใจในราคาไหนก็ทักกันเข้ามาใช่
ลองทักมานะอืมก็ไม่ได้มีอะไร
เราก็จะทำให้มันดี ทุกราคาเอาเป็นว่าอันนี้คือดูที่ราคา
อืม อืม
อันนี้ไม่เหมือนกับเครื่องเสียงกลางแจ้งเครื่องเสียงกลางแจ้งเนี้ยดูที่คุณภาพ
อืม อืม
แต่อันเนี้ยดูที่ราคา
นะโอเคก็ตามนั้นแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราจะลองเสียงให้ฟังแล้วก็ถ้าเกิดมี
นะ ฝากติดตามด้วย
เออ
นะคะ
ถ้ามีแบบใหม่ๆเดี๋ยวเราจะมาลงไว้เรื่อยๆเนาะ
ใช่ช่วงนี้ก็จะมีอยู่เรื่อยๆผสมกับเครื่องเสียงกลางแจ้งไปเรื่อยๆขอบคุณนะคะ
อืม อืม